เอ้า ถืก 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 ถืกครับ ถืกครับ
ถืกอยู่ครับผม
มาครับ มาแล้ว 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 นี่ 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 โอ้ พอได้ 5 ขีด 6 ขีดอยู่ครับ โอ้
คือ
ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เก็บสักครู่
คือครับ คือกล้องบ่เห็น
นี่ครับ
นี่นะครับผม
เดี๋ยวเก็บสักครู่ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวคิวอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้มาใส่บ่วงกับบ่าวอัดไว้แล้วครับ
ครับ ไป
ใส่ไว้ประมาณ 15 หลังนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะถืกบ่ ผมใส่ไว้เป็นหมายถนนทางนะครับ บ่าวเฟ้นกับมือกล้องครับเหมือนเดิม นี่ก็ถือปืนมาสั่นตอกนำครับ มาเทสตอกนำ ลุ้นกันครับ มีโตบ่ ไม้ก็อาจจะบ่งามปานใดนะครับ มาดูว่าจะมีโตบ่ มาลุ้นกัน
ลงหม่องที่ผู้ใส่
เอ้า ถืก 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 ถืกครับ ถืกครับ
ถืกอยู่ครับผม
มาครับ มาแล้ว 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 นี่ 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 โอ้ พอได้ครับ พอได้ พอได้ 5 ขีด 6 ขีดอยู่ครับ โอ้
คือ
ครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เก็บสักครู่
คือครับ คือกล้องบ่เห็น
นี่ครับ
นี่นะครับผม
เดี๋ยวเก็บสักครู่ครับ นี่ครับ พอได้ใส่นะครับ เห็นไหมครับ เจออยู่ครับ เจออยู่ ได้อยู่ครับ เดี๋ยวพยายามไปเรื่อยๆครับ มีสองไม้นะครับ อีกไม้หนึ่งอยู่ไกลจักหน่อยครับ เดี๋ยวเอาล่อไปยามอีกจุดหนึ่งนะครับ ไปครับผม
นี่ก็มายามแล้วครับผม บรรยากาศเช้าๆนะครับ 6 โมงเช้านะครับ เดี๋ยวบ่าวอัด เดี๋ยวผมจะย่างไปก่อนนะครับ บ่าวอัดทำธุระสักครู่ครับ นี่ก็เป็นหมายนาบ่าวอัดนะครับ ผม มันใส่ไว้ครับ มันใส่ถิ่มไว้ที่ว่า 15 หลังนั่นแหละ ผมแยกใส่ไว้นะครับ มันลงจะมีแต้มบ่ คนใส่หลายครับ พยายามไปเบิ่ง มีฮอยคนใส่นำนะครับ นี่ มีฮอยคนใส่นะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่มายามจักเทื่อดอกครับ มาแหน่บ่มาแหน่ครับ โอ้ ผมว่าสิใส่มุมนี้นะครับ ผมใส่มุมพุ้นครับ ตามแนวลายนั่นนะครับผม นี่ครับ ก็เป็นบ่วงที่เราใส่ไว้นะครับ ก็บ่ต่ำนะครับ สำหรับเช้านี้ของทางนี้ เดี๋ยวเราพยายามจุดต่อไปกันเลยครับ ไปครับผม ครับ เอาหมายเดิมที่เราถืกละ บ่รู้สิมีโตบ่ ลุ้นกันครับ ใส่ไว้บ่หลายนะครับ ใส่ไว้ โอ้ บ่กี่หลังหนึ่งครับ ใส่ไว้พอสี่หลัง บ่อยู่หม่องหมายนี่ อยู่หม่องนี่ จุดนี่ จุดเดียว ผมย่างลงก่อน นี่ครับ เฮาก็ถืกอยู่หมายนี่แหละครับ บ่หั้น เบิ่งมื้อคืนนี่ เก็บบ่วงสักครู่ครับ ผมก็เบิดแล้วนะครับผม เหลือแต่ของบ่าวอัด ให้บ่าวอัดมายามนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าบ่าวอัดใส่หม่องใดไว้แหน่ บ่าวอัดอยู่ฝั่งพุ้นครับ บ่าวอัดใส่ฝั่งพุ้นไว้นำ อัดหมานบ่ ซุนบ่บ่าวอัด มันต่ำหลังหนึ่งครับ ผ่านอยู่นะครับ ผมกับบ่าวอัดใส่ไว้สุดทีปสุดแดนเลยครับ เบิ่งครับ เพราะว่าหมูมันบ่มีทางนะครับ มีแต่ฮอยกัดหญ้าอย่างเดียวเลย ผมก็บ่ได้ใส่นั่น ผมใส่มั่วคือกันครับ เก็บบ่วงสักครู่ครับ ผมใส่ไว้นี่สองหลังนะครับ มาลุ้นกันว่ามันสิมีติงบ่ มีติงมีตำบ่ ใส่ไว้ข้างสระนะครับ บ่ได้ใส่ไว้ทางลงสระนะ นี่เป็นนาคนรู้จักนะครับ เพิ่นนั่นปล่อยให้คนรู้จักผมได้เฮ็ดนาท่งนี้ครับ บ่รู้ว่าสิมีแต้มบ่ ลุ้นกันนะ เหมือนเดิมครับ บ่วงยังอยู่อยู่เลยครับผม ประมาณนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับ กะประมาณนะครับผม หนูมันยังบ่ทันได้ชุมกันนะครับ รถเกี่ยวยังไล่มา มันสิอยู่จุดละโตนะครับ
เฮาใส่อยู่ข้างๆ นะครับ รถแล่นดูแฮงครับ
แม่นครับ
รถก็แล่นขนเข้าไปทางนี้อยู่นะครับ
ขนเข้าทั้งคนตากเข้าทั้งหมดครับ <laughs> คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่เด้อครับ คลิปหน้าเฮาสิไปเฮ็ดอิหยังก็รอชมกันอีกเทื่อหนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้
ขอตัวลาไปก่อนครับผม
ผมกับบ่าวอัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ